หอสรงน้ำพระพุทธรูปแบบโบราณอีสาน หอสรงน้ำพระพุทธรูปนี้ แต่เดิมมีอยู่แทบทุกวัดในหมู่บ้านอีสาน มักเรียกกันสั้นๆว่า หอสง หรือหอพระ ลักษณะเป็นเรือนหลังเล็กๆ สร้างด้วยไม้หลังคาแป้นเกล็ด มีเสาสี่ต้น ปัจจุบันหาดูได้ยากแล้ว อย่างหลังนี้ อยู่วัดโพธิ์ไชย อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี มีป้ายเก่าๆบอกไว้สั้นๆ ตามในภาพนะคะ โดยปกติแล้ว หอนี้จะใช้งานจริงๆในช่วงสงกรานต์ของแต่ละปี โดยจะอัญเชิญพระพุทธรูปลงมาประดิษฐานไว้ภายใน ให้ประชาชนได้สรงน้ำหอมและบูชาดอกไม้ท่าน ซึ่งสมัยก่อนช่วงสงกรานต์ในอีสาน มักยาวนานไปจนสิ้นเดือนห้า จึงอัญเชิญพระพุทธรูปกลับขึ้นไปในโบสถ์ ในสิม หรือในศาลา เรียกกันว่าเอาพระขึ้น นั่นคือหมายถึงสิ้นเทศกาลสงกรานต์ คนอีสานสมัยก่อนจะคุ้นเคยกันดี กับประเพณีนี้และหอสง มีคำปริศนาเป็นผญาเอ่ยถึงประเพณีนี้ ทายกันเล่นๆว่า ดอกอันหนึ่ง บานอยู่ในถ้ำ ฝนบ่ฮำจั่กเทื่อ แดดแดนแดแดนแด่เดือนห้าจั่งค่อยฮำ แม่นหยัง นั่นหมายความว่ามีดอกไม้ดอกหนึ่ง บานอยู่ในถ้ำ ก็คือพระพุทธรูปในโบสถ์ในสิมนั่นเอง ปีทั้งปีไม่เคยถูกฝน ครั้นเดือนห้าแดดแจ่มจ้า ฝนกลับโปรยลงมาพรมพรำให้ฉ่ำเย็น ขอขอบพระคุณวัดโพธิ์ไชย อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ